นี้พามาดู ลำโพง JBL Clip 4 นะ ตอนนี้ลดราคาจากป้าย 2,394 เหลือ 1,114 ที่ลดเพราะว่ามันเป็นตัวโชว์นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อหาย แล้วก็ ด้านหลังหาย <laughs> ประกันก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยเขาว่างั้นนะฮะ ก็เสียงคล้ายๆโก 3 นะตัวนี้ เผื่อใครสนใจก็มาจัดได้ ก็โอเคนะผมว่า แต่เสียดายเนาะมันจะกลายเป็น ของก๊อปอะ <laughs> แต่โอเคคุณภาพเสียงดีมากเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ทดลองให้ดูนะ ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะ ปุ่มชาร์จ นะครับ พอมาจับตัวจริงแล้วน่าสนใจดีนะ สวยดี ถึงว่ามันขาย 2,500 กว่าบาทนะครับ ก็ลองไปดูได้นะที่เซ็นทรัลนะฮะโอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ